โอ้พี่น้องเห็ดระโงก ปี68พอได้แกงนะครับ อ๋อ
โอ๊ยตายลูกมา
แม่นอยู่ว่ะ มีแต่อึ่งอย่างนะแถวบ้านเรา
บ่
ครับพี่น้องครับการข้ามการหาอยู่หากิน ต้องได้ข้ามสะพานเข้ามาวางจักชั่วโมงละ
2 ชั่วโมง
นี่ครับพี่น้อง พอได้แกงอย่างนี้ครับเอา
ไป
2 ชั่วโมงแล้วครับหามอีก มองดูนๆนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมานี่ออกมาดึกๆครับนี่ มาเก็บเห็ดกับพี่น้องนี่ เห็ดระโงกน้อย โอ้ยุงลายขนาดครับพี่น้อง <coughs> ไปหามั่งใหม่ครับแป้
กระเป็น
โอ้ถึงว่าแป้งครับ
ช่วยอยู่เลย
มันยังบ่เห็นเงินอยู่
โอ้ยังเห็นห้องอยู่
ใจเลย
<coughs> โอ้เห็ดก่อแป้ง
ไป งาน
น่ะ
เอามา
เห็ดก่อครับพี่น้อง
ออกแล้วเนาะบัดนี้
โอ้เห็ดก่อครับพี่น้อง
เด้ออยู่บน
นี่ครับพี่น้องเก็บ
นี่อยากจะเอาเด้อ
เห็ดเพิ่งเข้าคุณนึกว่าเอาไปมันนั่นยายไปแกง
เราบ่เคยกินแล้วญาติ
แต่ว่าบ่แซ่บนี่เพิ่งแดงนี่บ่ต้องยาก
เอาใส่กระตาเนี่ยเอา
เอามาค่ะแล้วนะ เอาแขวนไว้ไปหอดเฮือน
พี่น้อง ทีมงานได้เปิดไฟ
แขวนไว้เลย
ครับเห็ดระโงก
นี่คือไข่นะครับ
โอ้เป็นไข่แล้วครับพี่น้องโอ้
คือบอกว่า
นี่เขาให้ต้นกอ
โอ้ละโงะขาว
นี่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับนี่พี่น้อง กำลังเป็นไข่นะครับนี่โอ้สายตาดีขนาดเลย
แม่น
มันจะว่างนี่แหละ
คุณ
โอ้มันเลี้ยงดอกแล้วอยู่
ฮะ โอ้พี่น้อง
บ่มาเมื่อนั้นก็ได้สักดอกนะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องนี่
ขอสิปีได้
เซียนเพิ่นนี่ โอ้ย
ที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ต้องใช่อ่ะมัน
ใส่เฮ็ดละโงกอันนี้
โอ้กระดอนเลย
แม่ใครสองใคร มันออกไปทางนี้
ครับพี่น้องเห็ดระโงก
จะมองเดียวนี่
เลาะไปเรื่องให้กัน
เนี่ย
โอ้โหโอ้โหสวยงามมาก
เบิ่งหั่นน่ะ
อุ้ย
ลองโทรมาจะเห็นอะไร
ยังมาถ่ายอยู่
จะบ่อีก
บ่ซะ เจ้าสิ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดระโงกหลังภูงัวด้วยครับนี่
ละโงกขาว
พอละมั้ง ถ้าเอาเจ้าโดนเท่า
แต่ถ่ายเดี๋ยวถ่าย
โอ้
เออย่าบอกกินได้ฮะ
เอามาให้ค่ะ
อายุบ่
ฮันเดโอเค
นี่
เห็ดเพิ่งเข้าน่ะ
เห็ดเพิ่งเข้า
กินได้มั้ยบ่
นี่นั่นน่ะ อุ้ยก็ได้ให้ละมึงเอาไปแล้วย่ามึงก็บ่กินค่ะ โอ้อันเห็ดข้าวเห็ดอะไรเห็ดละเงาะ
กินกินมาเลยค่ะ
อยากค้นเอาเถอะ
โอ้ทีมงานของเราจะ
นี่ต้องไปเยอะเอา
อยู่น้ำห้อมก่อบ่ต้นอย่างวะนี่บัวห้อมก่อครับ ต้นก่อใหญ่
หาอีกด้วยมันมีหมู่มันอยู่
ต้องมีหมู่มันไหม
ตี 5ก็กลัวนะครับนี่ ใส่ไฟใส่โคม ทีมงานของเรา นะครับเดินทางต่อ
เบิ่งตัวเดี๋ยวเห็ดเพิ่งอันขาลายค่ะ
เห็ดเพิ่งขาลาย
ยังอ่อนๆอยู่แท้
โอ้ยเพิ่งขาลายอะไรอันนี้ก็ได้
ทุกคนอย่าง
เพิ่งขาลายเอาอยู่
เอาอยู่แพ้
มีคมบ่คม
เอาพี่การนี่ก็เอาไปกินพวกมีเท่าไหร่ก็เอาเถอะวะ
ว้าว
น้อยนึง
เอา
บ่โคม
เอาไปต้มกินฮะเอาไปให้ยายแก้ต้มต่างหาก
บ่แล้วเอาเฮ็ดนี่ดิ หาเฮ็ดเก่งก็
เฮ็ดหยังแกง
เดียวนะ
ไม่นี่มันเอาไปหลายคือว่ามื้อใดจะได้ มันบ่เบื่อนะ
ขมาด เอ้ย
ดิน
เอาโอ้เปื่อย
เปื่อยแล้ว
คือผลเชื่อ
ไปให้มันเป็นเสื้ออีกต่อไปครับ
อันนี้ผมอยากให้ลิ้น
กินได้เลยว่าจะบ่เบื่อเลยบ่
โอ้ใส่
ที่ทิ้นใช่ไหม
โอ้ก็มองว่าเอาเมื่อวาน
โอ้ เอาเมื่อวานคือออกเร็วแท้
เมื่อวานใส่เมื่อวานนี่
เอานี่เดี๋ยวตุปีเอาไข่ง่ายค่ะ
ฉันเอาก็ฉันเด้อ
เอานะอยากกินเดียวเลย
ดอกเดียวเท่านั้นเธอ
โซ่ด้วยฮะ
แถวนี้แหละฉันออกดูคนขับรถ
เอาเนี่ยใช่ป่ะ ดอกเดียวนี่ก็ได้
โอ้ ปาดออกดีๆมันจะหมฮัด นี่ครับเห็ดหลังภูงัว ไปก่อนครับนี่นะพี่น้อง อยู่ในป่าในดง โอ้ งามไหมฮะ เห็ดยังออกมาเป็นหมู่นะครับยังออกเป็นเทละดอกสองดอก มองละดอก ย่างมากับประมาณกิโล2 กิโลนี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าไป หาดอนเห็ดครับอันนี้ ไม้มิ้นเห็ดยังอันนี้ นี่แหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอัน มาหาเห็ดแต่บ่จักเห็ด ดำดำ โอ้ ขาลายอีหลี ฮะโอ้โห โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้โหเดี๋ยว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 พี่น้องแป้งยับออกแล้วฮะ โอ้
ใช่แพ้ ฮะ
เป็นหมู่เลยถ่ายรูปเซลฟี่เอาเลยครับ
ไอ้แพ้ มาเด้อ
แป้งถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายวิดีโอ
เฮ็ดเฮ็ด
ปีกายนี่ก็แถวนี้แหละ
นี่เก็บไปทิ้งก่อน
โอ้ โอ้ข้าวแพงเอาเป็นเอาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะดอกไอ้แพ้
โอ้ฝนตกมันออกอยู่แล้ว
นี่ได้สองดอกอยู่นี่ ว้าว
นั่น
กำลังเก็บไข่
โอ้พี่น้อง
โอ้ที่ผ่าไปเบิ่ง
เอาขึ้นมาเก็บเอา
เมื่อตัวสิ
โอ้พี่น้องเห็ดระโงก ปี68พอได้แกงนะครับ ย่างมา2 กิโลแล้วเพื่อสิพอ เห็ดระโงกบึงกาฬบ้านเฮาแต่ว่าอยู่หลังภูงัวนะครับนี่ ขึ้นมาเพื่อที่ได้อัน เข้ามาวางจักชั่วโมงละ
2 ชั่วโมง
นี่ครับพี่น้อง ก็ได้แกงอย่างนี้ครับเอา2 ชั่วโมงแล้วครับหามอีก มองดูนๆนี่ เพิ่งวานจะดำโอ้นี่ครับเห็ดเพิ่งวานจะดำแล้วครับ
มากู
เอา
ไปดูค่ะค่ะ
เฮ็ดใส่ไป ขาลาย
ก็เลย
มองเลยเราเห็นมันบานปีกายนี่ มันจะอยู่แถวนั้นแหละครับมันบาน มันต้องมีเสือเนาะแถวนี้เนาะ
เมื่อบ้านเว้ากันเลยนะมึงเศร้านะเว้า
กำลังจุ่มนี่
แม่เรา
งานนี้เอา
โอ้ฮันดิฮันดิ
เอา
แม่นดูดิ
ฮันดินี่ดิ
โอ้โหกำลังเกิด
โอ้กำลังเกิด ฮะ
ออกลามไปเถอะโอ้แสดงว่าเธอมันออกแล้วแปลงมองหาไปมันบอก
มองอะไรอีก โอ้ครับพี่น้องครับ วิธีการหาอยู่หากินของ ชาวบ้าน
คือดอกน้อยๆแผลขึ้นมา
หาเห็ด
มากมันหน่อย
ฝนคือตกแห้งบ่เมื่อคืนเมื่อวาน เอา โอ้ย
นี่มันเป็นอย่างไร
มันเริ่มสิออกอีกเนาะ
เนาะ
โอ้ยก็ยังพันห้อยใหญ่แม่เอ้ย ไฟเสิร์ฟ
โอ้มื่นออกอีกเลยเพราะว่าเราเห็นไข่น้อยๆไว้หลาย
มาแถวนี้เลยเขาอย่างเงี้ย
เอาพี่น้อง
นำไปแค่ไปเบิด นั่นแหละใช่
มองมีมองบ่มีครับสลับขับเข้ากันนะครับ หาเห็ดก็
นับไปนับไปเตะโคตรเอานะ
โมเมนต์ที่ออกทั่วไปนะครับออกเป็นดอนเป็นดอน ยังออกบ่หลายครับแต่ว่าเห็นเป็นหมู่หมู่นึง ไปพี่น้องเดินทางต่อเห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เฮ็ดละโงกเธอดอกเดียว
เห็ดละโงก ไม้มิ้น เห็ดละโงกแถวนี้ก็มี
ดอกเดียวเท่านั้นเธอ
บังเอาโอ้ยมาบังกล้อง
เอาก็ปิ่นค่าให้ถึกตัว
มีอยู่ในไม้มิ้น แต่ผมเป็นหมู่ไปแถวนี้ เฮ็ดอย่างนี้ โอ้เฮ็ดอย่างแพ้ พี่น้องนี่นี่นี่ เฮ็ดขี้ไข่ครับเฮ็ดไข่ครับ เฮ็ดไข่ก็เอาครับพี่น้องนี่ โอ้ยดอกงามๆเลยครับ
หอมอยู่วะ
หอมครับ
ดอกเดียว
โอ้ครับพี่น้อง เอาแล้วครับผมเอาอย่างเดียว
ลงมาเฮ็ด
แป้งแป้ง เฮ็ดขี้ไข่
กินหอมไปไหน
หอมแบบหอมหอม เฮ็ด
ดอกฮะ
ขี้ไข่นั่นแหละ
มีหมู่เดียว
นี่ครับพี่น้องนี่ หมู เห็นอยู่ข้าอันอยู่ใช้อันต้านเคียนท่าน ยัดออกแล้ว ทางไหนล่ะ อะไรครับพี่น้อง ไหน ใช่ละแปะ โอ้
เธอไปมาวัน
มันคือบานเร็วนะฮะ
คุณน่ะ
พูดออก โอ้ พี่น้อง บานเร็ว
โอ้ยกูนึกว่าเห็ดเพิ่งขาลายอยู่
โอ้
คิดว่าเห็ดเพิ่งตับเต่า ดีใจบ้า
บานหมดเลย เอามาเมนคือบอก
มันบ่เอา มันให้เฮา
ไปแกง หักขาออก นี่แหละยายนะเรามัก บานๆไปแหละ
คือหนัง
หักหัก หักไหม หักขามันเถอะนะเฮ็ดอันนี้ลายขนาดครับพี่น้องคุณ เฮ็ดเพิ่งขาลายครับบางคนเขาก็มักกิน อันนี้มัน เฮินพูดครับ เมื่อเอาให้เบิ่ง พูด ครับ โอ้ไปครับพี่น้อง เฮ็ดตกไงเลยครับมีตัวห้อยเพิ่นเลยครับนี่ ห้อยเพิ่นเล่น
ป้าเลยโอเค เราไม่ออกแล้วนะ ลงไปแล้ว เก็บเห็ดข้าวก็
ใช่ละแพ้โซ่เลยไหม
เท่าละ
โอ้เห็ดเข่า
เท่าแล้วก็แซ่บเห็ดอะไร
เข่าคือคนอัน เก็บเลยครับพี่น้อง
ตัดออกเลย
มันมีได้เห็ดระโงกแถวนี้ จักหมากอย่างนี้คือหมากโมเลยครับนี่
เออหมอโง่กินหน่อย
หมักอย่าง
บีมันข้างในมันครับ โอ้
กินได้
กินได้ไหมครับ
เอากิน
โอ้
กิน
ได้
ยชมเอาหมักอย่าง
มั่วเลย กินมั่วเข้าไปเลยครับ
อยู่ภาคใต้เขาขาย
อยู่ลาวก็ขาย
เอาภาคใต้กับอยู่ลาวภาคใต้ลาว
ผักเต้าลาว ภาคใต้เอาผมก็เรียกว่าภาคใต้อันตามชายแดนภาคใต้ ภาคใต้ลาว
มาชอบ
ส้มบ่ นี่เด้แป้งคือบ่เห็นสันนึกว่าทวงเห็ดเด้ ทวงมากอันนั้นหรอ
ช่วงมากอะไรตัว
โอ้โห
เห็ดแดงค่ะ
แดงขา เห็ด เบิ่งเพิ่นเอาอันนั้นลงรูปดอนที่บ่มีเห็ดก็มาอุ่นอัวกันอยู่ไปซิแล้วครับนี่
ไปเทิงนะเห็นเครื่องแดงนะ
ครับมาอุ่นอัวกัน
เห็ดอะไร
เห็ดนี่แหละเห็ดกินน่ะ
เห็ดอย่างเห็ดกิน
เห็ดหยังล่ะไม้มิ้นก็เห็ดอัน
เห็ดบด
เห็ดบดตัวนี้อ่อนๆหนึ่ง เอาหมดช่วยเห็ดเอา
นั่นแหละเธอนี่แหละ
อะไรไหม
บ่ปาดตีนออกบ่ กระต่ายเห็ดกระพนครับพี่น้อง มาแรกๆก็สวยอยู่ครับ <laughs> แต่ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ
เฮ้ยห้ามหอดใจนั่น
<laughs> โอ้นะครับพี่น้องโอ้บ่มีอึ่งว่าแบบสิฮะ
นี่แหละ
คือบ่เห็นไข่มันซะ แบบสิหน้าสิฮ้องอึ้งอ้างอึ้งอ้าง
บอดอลินมีอึ้งเขาไหมเนาะ
อ๋อ
โอ๊ยตายลูกมา
แม่นอยู่ว่ะ มีแต่อึ่งอย่างนะแถวบ้านเฮา
บอก
ครับพี่น้องครับการข้ามการหาอยู่หากิน ต้องได้ข้ามสะพาน
ข้ามฝั่งให้เราแม่นข้ามเงาเหรอ
เอาลงส้นเลย ฮะ มาเลย โอ้เห็นเห็ดเลยฮะ มา นางเอก มาพี่ ข้ามสะพานพี่ เห็ดแล้วครับเห็นเห็ดอีกแล้วครับพี่น้องนี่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 เห็ดแดงๆที่ออกต้นไม้นะครับนี่ เดี๋ยวผม
น่ะ
นี่ เอา
แม่นบ่วะ
แม่นตัวอันนี้ แม่นบ่
นี่ดิ
โอ้ โหครับพี่น้องนะ แล้วมันแซ่บนะ
โอ้มา
ของแท้ครับพี่น้อง มึงนั่งเก็บเห็ด ใส่แป้ง
เก็บมาแต่ลุ่มคนนั้นเรา
อ๋อ คนไกลๆมันครับพี่น้องนี่
ได้เห็นยังนี่
ห้อยพ่อใหญ่พ่อนอนเลยครับนี่ พ่อใหญ่พ่อนอนนี่ได้เนาะ
หมู
หมูยังคือกกไม้หักเนืองไป
อันนั้นพ่อใหญ่อันนี้หมู
หมูใหญ่
ไปเห็ดส้ม ดอกไม้ก็เอาขึ้นเห็ดส้ม
ใช่ละแพ่
อันนี้
ใส่กระตาละ
อ๋อ
มาทายอีกเลย
สีเบิ่งนี่ดู
<laughs>
เป็นงกบานบ่ ใช่เลยว่ากระแซบเราบอกเอาเลย
เครื่องมืออันนั้นเลย
เอาไม้มินเฮ็ดยังนี่
เอาบ่แม่นบ่เขายังเห็ดเพิ่นได้
ให้ละโงกตัว
ทำไม้มินดูแม่นอยู่บ่
เอาแม่ดอกนั่น
อันนี้เป็นเฮ็ดน้ำหมักน้ำหมองเฮ็ดข้าวแป้งบ่ฮะ
เฮ้ยให้ข้าวแป้งหรือเปล่าคะนี่
นี่เอาบ่
เอาไปถามไม่มิ้นดูแม่นเฮ็ดละโงกเลย
เออกูแนมเบิ่งเลยค่ะ
มันเมือกอยู่นี่เด้ มันจะเป็นเมือกเมือก
มาดิไปเห็ดละโงก
ยุงกัดแก้มฟังแล้วนะ
ฟังไหน
ฟัง เออ ตายอยู่บ่
แม่นเฮ็ดละโงกอีบ่
เซียนเฮ็ด
เธอเราบ่เอาเว้ยการ
บ่จักเฮ็ด <laughs> พี่น้องมาหา3 ปีเลยครับพี่น้องนี่ปีกายนี่คือเพ่นพันธุ์พืชเนาะแถวนี้เนาะ
เน่าเลยได้มากับอีแป้งนี่นะ
อ๋อ
เน่าเบิดผ่านแป้งเด็ดดอกเนี่ย
โอ้พี่น้องนี่เฮ็ดเพิ่งแดง เก็บเล็กผสมน้อย
เพิ่งเนี่ยนะ
มันแก้ว
อันนี้มันจนอยากเน่านี่นะมันต้นๆนี่ดอกงามนะ งาม
หวานออก
หวาน อร่อยมาก
อร่อยครับเห็ดเพิ่ง
แม่นบ่ค่ะเดี๋ยวดูนี่เห็ดแม่อันนี้ก่อนมันต้องแม่น
เปิดออกมาไข่แล่นใช่
เบิ่งเนี่ยเกี่ยวเบิ่งเลยค่ะนะ
ตีนเห็ดออกกระมุนตัวพี่น้องมีแต่ไข่อึ่งเลยสิได้เมื่อคืนเนาะ
มันนะตัวนี้
พวกเรา
ใส่ถุงมือเลี้ยง
มันเป็นลูกออกทำไม
มันไปบนแหละ
อึ่งอย่างวะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ไข่อึ่งเลยนี่พี่น้อง พูดเป็นพันธุ์พืชเลยพวกเรา
ตักใส่
เขาเอาแต่อึ่งนี่อย่างครับอันนี้พี่น้องนี่ผลไม้ป่า เฮ้ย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  รอผมด้วยครับผมเกาะ ผมจะทำ
บ่รู้จักเลย
เอาคนลาวบ่รู้จักเลย ไม้มิ้นนี่อยู่ฟังแล้วเขาเอิ้นหมากหยัง
จักบ่เคยเห็น
หันดิ เอาเขากินได้อยู่ หวาน
จะไปกินได้อย่างเลย
หวาน
อีหลี
กินหมากอันตะไคร้บ่แพ้หมากอย่าง
หมากตะไคร้
นี่ดิแปะ มันเน่า เพราะว่าดอกนี้มันออก
เน่าแล้วมึงสิเอาไปให้หยังล่ะ
โอ้พี่น้องบ่เน่าเลยครับ ออกใหม่ก็มีครับนี่แป้ง นี่ ออกใหม่ครับนี่ นี่ พอดีกินครับจำนี่ ตัวเน่าตัวบ่เน่าปนกันครับนี่
เห็ดใหม่
โอ้ดอกนี้แหละข้างซ้ายนี่ พอจะเห็นสีเดียวกันเลยครับใบไม้ เห็ดแดงครับนี่
เป็นเห็ดที่กูบ่ได้เห็น
นี่กระดกนี่อันกันคนละดอก
อันกันคนละดอก
ไปน้ำดีกว่า
เมื่อเลยวันนี้ค่ะ
ไปหาหมดเลย
บ่ไปแล้วเอาข้าวปุ้นออกไป
นี่ครับพี่น้องหลังจากหาออกมา เห็ดรวม
พอแกงแล้วบ่มึงกะ พอแกงอยู่บ่
พอแกงแล้ว
เอาไอ้แพ้พอแกงหานะ เอานี่
ไว้เพิ่นเขาเอง
โอ้
ขายไม่เบา
ครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้พอได้แกงนะครับ ไปแต่ตี 5ย่างจนขาลาพี่น้องเอ้ย ดอกงาม นี่ก็โอ้โห พ่อเอาเมียให้แล้วนี่ <laughs> โอ้
เออ มันจะได้เครื่องขาได้
โอ้ไปเอาอยู่ไสนี่
ก็เอาหมู่กันดิ
โอ้ไข่เห็ดละโงกครับ
ตรงนั้นแหละ
ประตูนี่ครับเมืองมานค่ะประตู นะครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์
อย่าบอกได้กินแต่เทเฮือนนี่หลายคนอยู่เด้
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับพี่น้อง
กินหลายคนอยู่เด้
เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
แม่นยายก็สิมากิน
ยายไหน
เสี่ยวอยู่